ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ตอนนี้มาคำถามนี้เป็นคำถามที่สองเป็นความลับที่สองเป็นเรื่องราวของเขา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝังฝังทั้งนั้น พ่อหนุ่มคนนี้ฝังฝังทั้งนั้นแต่ฝังที่ว่านี่ฝังใจไม่ใช่ฝังศพ ฝังที่ว่านี้จะมาดูซิว่าเขาฝังใจอะไรบ้าง ฝังใจของเขาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานทั้งสิ้นซึ่งสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ส่วนใหญ่และผู้หญิงกลัวด้วยกันทั้งนั้น ทุกๆตัวมันเข้ามามีส่วนกับชีวิตเขาหมดเลยคุณสินใจสัตว์เลื้อยคลานจะต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตกัปตันมันเรื่องอะไรกันเนี่ย แต่เดี๋ยวคุณสินใจก็จะได้ทราบว่ามันเรื่องอะไรแต่คุณจะต้องทาย ว่าในสามความฝังใจนี้อันไหนที่ฝังใจเขามากที่สุด และทั้งสามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมมันเกิดขึ้นเพราะความสนความห้าวความรู้เท่าไม่ถึงการของเขาทั้งนั้น
ใช่ครับ
ตอนเด็กๆกัปตันก็เป็นเด็กที่สนมาก
ทนมากครับ
ห้าวมาก
ห้าวมากครับ
แล้วโง่มาก
ไม่ครับมัน
ไม่
เกือบเกือบจะบอกครับ
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามาดูเรื่องแรกกันก่อนเรื่องแรกเป็นเรื่องฝังใจที่เกิดขึ้นเพราะความสนความห้าว
ไม่ไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ ใช่ครับ
เรื่องแรกนี้ใช่เลยอายุประมาณสิบสองปีเรื่องนี้ชื่อเรื่องคุณฟังก็จะต้องร้องยี่ทันที ช่วยกรุณาร้องผมบอกชื่อเรื่องด้วยนะครับคุณสินใจ ยังยัง เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าจิ้งจก
ตรงไหน
แหมคุณเต็มใจมากเลยคุณสินใจทำไมจิ้งจกยังไง
จิ้งจกเนี่ยมันเรื่องมันมีอยู่ว่าคือเด็กๆเนี่ยผมจะชอบยิงปืนมากฮะแล้วก็มีวันหนึ่งคุณพ่อซื้อปืนอัดลมมาให้ซึ่งเป็นปืนยาวแล้วมันแรงมาก
อืม อืม
แล้วผมก็ยิงต้นไม้ยิงรถไฟรถจักรยานนะฮะยิงกระจกยิงอะไรแตกหมดเลย
อืม ยิงทุกอย่าง
ยิงทุกอย่างนี่ขวางหน้าฮะ
ที่ขวางหน้าที่
ยิงพี่เลี้ยงยิงอะไรเงี้ยยิงหมดเลย
อ๋อยิงแล้ว
ยิงหมดฮะ
ยิงหมด
ยิงหมดครับ
แล้วคุณยิงแม่นไหม
แม่นมากครับ
แม่นมากขนาดสมมติที่ต่างว่าไฟข้างซ้ายของรถคุณเลงปั๊บ
เพี้ยแตก
แตกเรียบร้อย
ข้างขวาโพะแตก
เพี้ยแตกอืม
ไม่เหลือแล้วฮะแล้วก็จนแบบว่ามันเริ่มเบื่อแล้วมันเป็นเป้านิ่ง
ไม่เหลือ อืม อืม
แล้วมีวันหนึ่งผมก็เหลือบหางตาซ้ายเหลือบไปเห็นปั๊บ
ฮะ
จิ้งจก
จิ้งจก
เกาะอยู่บนหลังคา
ฮะ
ฮะคราวนี้ผมก็เลยแบบ เอ๊ะเดี๋ยวยิงเป้านิ่งมันก็เยอะแล้ว
อืม
ลองเป้าเคลื่อนไหวบ้าง
อืม แต่เป้าเคลื่อนไหวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ปั๊บปั๊บปั๊บคุณจะไปยิงโดนได้ยังไง
ผมโดนครับ
เพี้ย
ไม่ได้เล็งอย่างนั้นด้วยฮะเล็งแบบว่าสมมติปากกระบอกปืนอยู่นี่นะครับ
อ่า อ่า
ผมเล็งแบบใช้เหลือบหางตาแล้วก็
อ่า
เออ
อ่า
แบบอ่าถ้าถ้าโดนก็โดนโป๊ะ เข้านี่เลยฮะกลางหัวเลยครับ
โอ้โหจิ้งจกลงไปไงเป็นไง
ลงมาดิ้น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 ปุ๊บผมก็ เฮ้ยแล้วอยู่ดีๆภาพหนังจีนเรื่องโหดเร็วดีมันก็เข้ามาในหัวครับ
ฮะ
ฟึบ
ยังไงอ่ะ
รู้สึกว่ามันต้องซ้ำให้ตายฮะ
ต้องซ้ำให้ตาย
ก็เลยแบบไอ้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 แล้วตัวมันก็แบบ
โอ้โหโอ้โหจะเชื่อ โอ้
มัน แต่พอ
ดูหนังมาก
ได้นะ
ใช่ฮะ
ในหนังคือแบบว่าถ้าเกิดไม่ตายแล้วไม่ซ้ำเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าแย่
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทรมานนะ
ทรมานเอาให้ตายซะเลยก็เลยจึ้ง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 
ใช่ครับแต่ว่าไอ้ภาพที่เขาตื้อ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 นั่นน่ะมันมันฝังใจผมมากจนจนจนถึงทุกวันนี้ฮะ
จนทุกวันนี้
แล้วคือ แต่ก็กว่าจะตายคือเขายังคงยังมีเซลล์อะไรอยู่แล้วก็ยังแบบพังงาบพังงาบพังงาบ
อืมอืม ยังดิ้นอยู่ดกดกดกดเป็น
ก็ต้องเอาคือเรารู้สึกว่าต้องเอาให้ตายเพราะว่าทรมานเขาแล้ว
น่ะ ทั้งทั้งที่ตอนที่พ่อให้ปืนเนี่ยพ่อบอกไว้ว่ายังไง
พ่อบอกเลยครับห้ามไปยิงสัตว์นะลูก
อืมตอนนั้นบอกกับพ่อว่าไง
ครับผมผมจะไม่ยิงสัตว์เลยครับ
ครับจิ้งจกเป็นสัตว์ไหมกัปตัน
เป็นครับ
แล้วยิงมันทำไม
เพราะมันรู้เท่าไม่ถึงการครับ
รู้เท่าไม่ถึงการทุกวันนี้ทำมันไหม
ไม่ครับ
นั่นเรื่องแรกเรื่องที่สองเกิดขึ้นมานี่ฝังใจเรื่องที่สองตอนนี้มาอยู่สาธิตแล้วอยู่สาธิตเกษตร
ครับ
นะครับภาษาเด็กเหมือนกัน เรื่องที่สองนี่ชื่อเรื่องตุ๊กแก คุณยี้หน่อยดิคุณคุณ
เอ๊ะทำไมล่ะ
คุณไม่ยี้เลยตุ๊กแกครับ
ตุ๊กแกนี่ครับก็ตามภาษาเด็กซนอีกครับ
อืม อืม
มันมีตุ๊กแกเกาะอยู่ที่โรงเรียนนะฮะแล้วตัวนี้เป็นตัวประจำเลย
อืม
ทุกคนจะต้องแกล้งมันหมด
อืม
ผมก็เล่นมากฮะเอาที่เอากระดาษกระดาษหนังสือมาพับเป็นแข็งๆแล้วก็ยิงยิงกับหนังกระติกเพี้ย
อ่า อ่านึกออกไหมฮะ
เอาเอาเอาทิชชู่ชุบน้ำฮะปั้นเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็ปามั่งก็แปะแปะอะไรเงี้ยฮะ
จิ อ่า อ่า
แล้วจิ้งจกเขาจะเกาะเอ้ยตุ๊กแกเขาจะเกาะอยู่อย่างนี้นะฮะ
อ้าวนี่ มาแล้วภาพประกอบ
ตุ๊กแก
ภาพประกอบ
เขาเกาะอยู่
นี่ วิธีการเกาะ
ทุกวันเขาก็เขาโดนเขาก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเขาก็อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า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 
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
อ่า
ผมก็กำลังปากำลังจะเงื้อปลาเพื่อนผมมันดังชิงยิงไปก่อน
อ่า
มันก็เพี้ยพอเพี้ยมันคงโกรธเพราะมันนานแล้วไง
อ่า
ก็หันมา
เอ้ย
มันหันจริงๆครับมันว่าปลามันแดงมากแล้วแบบว่าดูมันโกรธมากมันก็หันมาแล้วจังหวะที่ผมกำลังจะเงื้อปลาอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
อ้าวแล้วทำไมแล้วมันมองผมอ่ะ
อ่า เอา
แต่ผมผมยังไม่ทันปลาไงเพื่อนมันปลา
อ่า อ่า
แล้วพอดีเพื่อนอีกคนก็เอาเอาไม้กวาดยาวๆมาแทงชืบเท่านั้นแหละมันหล่นลงมาปั๊บ
อ่า
หล่นลงพื้นฮะ
นี่
อ่า
หล่นเสร็จผมผมอยู่ตรงนู้นฮะ
อ่า
ตอนแรกมันกลับหลังอย่างนี้แล้วพอหล่นปั๊บมันหันแบบอย่างนี้เลยมันก็วิ่งไล่เลยฮะ
อ่า วิ่งไล่ใคร
วิ่งไล่ผมคนเดียวเลยฮะ วิ่งแบบ มันวิ่งเร็วมากฮะ
เออ
วิ่งแบบตุ๊ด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 ผมแบบโอ้โหกระจายเพื่อนแบบสี่ห้าคนกระจายไล่ผมคนเดียว
อ่า
แบบว่าโอ้โห
ฝังใจเลย
น่ากลัวมากฮะ
ตั้งแต่นั้น
ผมว่าสัตว์ทุกตัวมันก็คงแค้นนะครับ
อืมตุ๊กแกผีสิงเลยวันนั้นตั้งแต่นั้นมาทุกวันนี้เห็นตุ๊กแกไม่ได้นะครับ
มัน
กลัวจับใจเคยมีเพื่อนในวง
โห
ยู เอช ที ด้วยกันเคยเล่น
ใช่
ใช่ไหมเอาตุ๊กแกมาล้อเล่นเฮ้ย
ตุ๊กแกตุ๊กแกปลอมนะครับ
ตุ๊กแกปลอบเฮ้ยยาหน้าบอกยาหน้าเฮ้ยยาหน้าไม่เอานะไม่เอานะใคร
เปปเปอร์ครับ
เปปเปอร์ยาหน้าเปปเปอร์ไม่เชื่อครับล็อกเอามาให้ผลปรากฏเป็นไงพอเอาตุ๊กแกให้ดูเปปเปอร์ไปอยู่ติดข้างฝาเลยครับ มานี่เหมือนในหนังเลยครับโดดตัวลอยสองเท้าถีบเปปเปอร์กระเด็นไปนู่นเลย
ถีบ ผมถีบกระเด็นเลยครับผมบอกตอนแรกเราก็เก๊กก่อนบอกอย่าเล่นนะ
อืม อืม
แล้วพักเริ่มใกล้ๆแบบอย่าเล่นนะ
นี่อ่า
พอเดี๋ยวคนมาล็อกครับปั๊บอย่าเล่นนะพัวเลยครับ
อ่าไปเรียบร้อยเลยพอเปปเปอร์เปปเปอร์ออกมาถามเปปเปอร์ถามใครเนี่ยเฮ้ยทำไมต้องเงี้ยเราบอกนายแล้วอย่าเล่นนะ
นั่นเลย
นี่ มาดมันต้องมันต้องอย่างนั้น นั่นเลย นั่นเรื่องที่สองตุ๊กแกเรื่องที่สามเอ๊ะ มันไม่น่าจะมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แต่มันเกิดขึ้นครับตอนเด็กๆรู้เท่าไม่ถึงการไปเชียงใหม่โอ้จังหวัดดีซะด้วยเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมูป่าของนายกัปตันหมูป่า
เป็นหมูป่าแบบพวกแกงพะแนงหมูป่าด้วยฮะ
นี่
คือเมื่อก่อนเนี่ยเออไม่ไม่ให้เออเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมจะกลับเชียงใหม่บ่อยเพราะว่าคุณตาคุณยายอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วปิดเทอมเนี่ยเราก็จะมีคุณตาเขาเป็นตำรวจเนี่ยเขาก็จะได้อาหารแปลกๆมาเยอะก็จะมีหมูป่ามั่งมีอะไรบ้างผมก็ทานทุกวัน
อืม ชอบด้วย
ทานชอบฮะแบบทานทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง
อืม
มันก็เป็นแกงเป็นพะแนงหมูป่านี่แหละ
อืม อืม
คุณตาก็ให้ทานลองชิมอันนี้วันนี้เด็ดเด็ดพิเศษ
อ่า
ผมก็เอาเลยครับชิม เอ๊ะทำไมวันนี้รสชาติหมูป่ามันแปลก
อืมมันแปลกไง
ๆมันหนากว่าเดิมฮะ
อ๋อมันหนากว่าเดิม
แต่ใจเราคิดว่ามันอาจจะเป็นหมูแก่ก็ได้
อ่า หมูแก่แล้วในใจคิดตอบอีกด้วยนะหมูแก่ตัวนี้มันแก่แล้วสมควรตาย
<laughs> มันแก่แล้วอ้วนมากด้วยครับเพราะว่าไขมันมันหนามากชั้นมันหนามาก
อ่า หนามาก อืม
แล้วก็ทานไปทานไปแล้วบอกคุณตาไม่ไหวแล้วครับผมเคี้ยวไม่ไหวแล้วผมก็เลยคายออกมา
อืม อืม
แต่ว่าคุณตาถามว่าแล้วอร่อยไหมผมบอกว่าก็อร่อยดีครับก็รสชาติเหมือนทุกทีอืมแล้วจำตัวเมื่อตอนเย็นได้ไหม
อืม อืม อืม
จำได้ครับ นั่นแหละผมก็ออกมาเลยครับ
อ้าวตอนเย็นหมายความเราจับหมูป่ามาแล้วไว้ที่บ้านใช่ไหมครับแล้วมาคุณก็เห็นตอนเย็นแล้วแล้วไปแหวะทำไม
ไอ้ตอนเย็นที่เห็นมันไม่ใช่หมูป่าสิครับ
อ้าวแล้วตอนเย็นที่เห็นมันอะไรอะครับ
มันเป็นตัว
นี่นี่ต้องมีภาพประกอบภาพประกอบภาพประกอบ
มันเป็นตัวอย่างเงี้ยฮะ
นี่
แล้วแบบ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 อย่างเงี้ยฮะ
นี่เออ
แล้วแล้วภาพที่เห็นไหมฮะคือเห็นตอนที่มันโดนอยู่อย่างนี้ฮะ
อ่า อ่าอ่า
สองตัวครับอยู่ในสวนหลังบ้าน
อ่า อ่า
ผมก็ด้วยความเป็นเด็กฮะซนพอเห็นมันโดนมัดอยู่อย่างนี้แล้วมันก็แลบลิ้นแผลบๆก็เอาไม้ไปเขี่ย
อ่า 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 อ่า
เขี่ยแล้วเขาก็แบบว่ากระพริบกระพริบตาแล้วก็แบบว่าหันมามองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
แล้วก็แลบลิ้นยาวมากสองตัวครับเชียงใหม่เขาเรียกตัวแลนครับ
อ่า ตัวแลน
แต่กรุงเทพเขาเรียก
นะ
ตัวอะไรผมผมพูดไม่ค่อยเป็นนะ
ตะกรวดฮะตะกรวดตะกรวด
นั่นแหละครับเขาเรียกตัวนั่นแหละฮะ
ฮะหรือตัวเฮ่นั่นเอง
คือ คือแบบว่าตอนแรกผมก็นึกว่าคุณตาจะเอาจระเข้มาเลี้ยงเหรออะไรเงี้ยตอนมันเด็กไงฮะแล้วเราก็
อ่า อืม
ไปแหย่มันพอสุดท้ายบอกว่าไอ้ที่เราทานเมื่อกี้คือไอ้สองตัวนั้นแบบโอ้โหคือพุ่งเลยนะฮะ
ตั้งแต่นั้นพุ่งเลย
พุ่งเลยเพราะว่ามันโอ้โหมันผ้ามันยังติดตาอยู่เลยแล้วเรายังไปแหย่เขาอยู่เลยอะไรเงี้ยครับ
แต่สามเรื่องนี้เรื่องไหนมันฝังใจเขามากที่สุดกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจิ้งจกคือยิงโป๊ะตาหลุดแล้วดิ้นดอกแดกดอกแดกตุ๊กแกก็คืออยู่ๆมันอยู่เกาะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะก็หัน
เกาะอย่างนี้อยู่ดีๆพอพวกคนอื่นทำก็ คอยหลบเพื่อนประจำโดนพวกสันหลังมันมันโกรธ
<laughs> ใช่ฮะ
หันมาแทนที่มองเห็นคนอื่นมองเห็นกัปตันคนแรกเลยครับ นี่แล้วก็สุดท้ายก็คือหมูป่าหรือเฮ่เขาเนี่ยอุตส่าห์ไปเขี่ยมาเล่น
เฮ้อันตรายครับอันนี้
เฮ่อันตรายไปเขี่ยมันก็แลบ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 
โอ้โห ใช่ฮะ
ตอนเย็นกินมันละ สามเรื่องครับหนึ่งสองสามกดครับฝังใจที่สุด คุณสินใจคุณสินใจจะไปประชุมที่บ้านก่อนแล้วกลับมาบอก
คิดไม่ออกอ่ะ
ถึงยากสมมติ
อ่ะคุณสินใจจดสองอันออกมาเป็นเลขสามนะครับทำไมเพราะอะไรครับเลือกข้อนี้
อ๋อไม่ค่อยหนึ่ง
อีกแล้วอ่ะเคยได้ยินในกองถ่ายอะ
อ่า
ก็เลยนึกว่าเรื่องนี้มั้ง
อ๋อเคยได้ยิน
แต่จิ้งจกจริงๆแล้วก็เชื่อเรื่องจิ้งจกเหมือนกันนะแต่แบบ
คุณกลัวไหมล่ะจิ้งจก
จิ้งจกไม่กลัว
ตุ๊กแก
ไม่กลัว
เฮ่
เฮ่ก็ถ้าไม่ต้องกินก็ไม่กลัว
ชัดชัยชัดชัย
ฮะ
ชัดชัย
ก็เฉยๆ
โอ้ โห โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมครับ
นี่สมหน้าที่เป็นดาราในจิตใจคุณ
ไม่ต้องกิน
ใช่
อ๋อ
ไม่ต้องกิน
ครับ
ชัดชัยไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกิน
ใช้ขบขบเฉยๆ โอเคเฮ่แน่นอนเฮ่
คิดว่าเพราะเขามีปัญหาเรื่องกินมากอ่ะเขาเป็นเขาเป็นคนมีปัญหาเรื่องการกิน
เอาเลยฮะ เป็นเป็นคนปัญหาเรื่องกินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขาเลือกเฮ่อ่ะของคุณมากของคุณคุณหนุ่มเลือกเบอร์หนึ่งคือจิ้งจก
ครับเขาเป็นคนเซนซิทีฟเป็นขี้สงสาร
อืม
อืม
แหมพี่หนุ่มรู้ใจนะเนี่ย
จิ้งจก
อืม เขาเป็นคนขี้สงสาร
เรารักกัน เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ขำขนาดนั้นเลย
รู้ใจกันไงรู้ใจกันเขาเป็นคนขี้สงสารเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นจิ้งจกเพราะเห็นสภาพมันอย่างนั้น
จ้ะ ครับเซนซิทีฟมากครับ ครับ
หนุ่มตอนเด็กๆเคยทำอะไรอย่างนี้บ้างเปล่า
เคยครับ
จริงเหรอหนุ่มทำอะไร
ขี่สำล้อทับคังคกตาย
อ๋อ มันไม่ได้ตั้งใจนี่คนเราขี่สำล้อมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจไปโดนใช่ไหม
ผมตั้งใจครับ
เพราะผม ผมไม่สามารถช่วยเขาได้แล้วครับท่านผู้ชมครับโอเค
พี่หนุ่มอะ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกก็เลยรู้สึกอันนี้แล้วอ้อมล่ะขี่สำล้อทับอะไรตายถึงเลือกข้อหนึ่งเหมือนกันจิ้งจก
ไม่จริงๆแล้วแบบเลือกยากว่าจิ้งจกหรือตุ๊กแก
อืม
จริงๆแล้วไม่แน่ใจแต่ว่าตุ๊กจิ้งจกเนี่ยเคยแกล้งเองเลย
เหรออ้อมแกล้งยังไง อ้อมแกล้ง
<laughs> ก็แกล้งมันมี พี่เขาเอามาให้แกล้งตันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ แล้วอ้อมกลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวเลยไม่กลัวจิ้งจกจริง
เหรอจริงเปล่า
ตับเข้าปากเคี้ยวตุ้ยเลย
ค่ะ
โอ้
แล้วแต่ว่าสับสนว่าตุ๊กแกหรือจิ้งจกแต่คิดว่าตุ๊กแกมันเจอบ่อยมันอาจจะแบบว่า เตือนความทรงจำเราได้มากกว่า
หนูไม่รู้จักตุ๊กแกพยาบาทการที่ตุ๊กแกอยู่อย่างนี้นะลูกแล้วหัน
ตุ๊กแก
มันเป็นเรื่องน่ากลัวมากนะ
ใช่เคยดูเรื่องตุ๊กแกผีหรือเปล่า
นี่ยังไม่เคยดูตุ๊กแกผีแต่สามเรื่องนี้มีคนเดียวที่จะตอบได้ว่าจริงๆแล้วเป็นใคร
ไม่รู้อะก็ไม่ ค่ะ
นะครับในจิ้งจกตุ๊กแกและเฮ่ เรื่องที่คุณฝังใจจดจำมากที่สุดคือ
จิ้งจกครับ
จิ้งจกถูกต้องเลยครับ ทำไมอ่ะทำไมเป็นจิ้งจกอ่ะเป็นผมผมก็เลือกแบบคุณสินใจผมก็เลือกเฮ่นะเพราะเราต้องกินเข้าไปด้วยเรื่องอื่นเราไม่ต้องกินอ่ะ
คือจริงๆแล้วมันมันมันค่อนข้างจะฝังใจทั้งทั้งสามเรื่องนะครับแต่ว่า
อืม
เรื่องจิ้งจกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเราผิดกับตัวเราผิดกับเขามากแล้วก็เป็นการฆ่าสัตว์ที่
อืม
ครั้งแรกของผมเลยตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาผมไม่ฆ่าสัตว์อีกเลย
อืม อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่า ภาพทุกภาพมันจะติดตาแล้วก็แต่ด้วยที่เราทำแล้วเราแล้วเขาตรงนั้นเขาโดนเข้าไปแล้วแล้วไปซ้ำเขาเพื่อให้เขาตายอะไรอย่างเงี้ยมัน มันมันฝังจนจนจนทุกวันนี้ใช่ครับมันไม่ดีครับ
มันไม่ดี มันไม่ดี มันเป็นความคึกคะนองส่วนตัวของเราเองเป็นความสนุกส่วนตัวของเราเองในนัดแรกนะสนุกเพราะอยากจะเห็นว่าถ้าเกิดเป้าเคลื่อนไหวได้เนี่ยยิงนะโป้งจะโดนไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอโดนจริงๆแล้วมันแทนที่จะมีสุข แทนที่จะเป็นสุขนะฮะแทนที่จะสนุกไม่เลย
ไม่เลย ไม่เลยครับ
ไม่เลย นี่คือเรื่องราวบางส่วนตรงนี้เดี๋ยวมาดูความลับที่สามเขาความลับที่สามเขาก็น่าดูจริงๆ กับผู้ชายที่ชื่อกัปตันสักครู่เดียวครับ แหมนี่เฮ่ด้วยนะ เฮ่ก็บอกเนี่ยร้อยคนเราก็ไม่รู้กันว่าจะมีเชื่อเราสักกี่คน แต่เชื่อว่าไม่กี่คนอะและที่เหลือก็ทำแต่ทำแล้วมันจะฝังอยู่ในใจคน มันจะเก็บเป็นตราบาปอยู่ในใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงไหมจ้าอ้อม
ค่ะ
จ้าอ้อมเคยทำไหมจ้าเรื่องพวกนี้
เคยบ้างค่ะ
เคยบ้างโอ้เสียงอ่อยเสียงอ่อยเชียวคราวนี้มาถึงความลับที่สามกันบ้าง ความลับที่สามนี้เสนอ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ